ใครที่มองดวงไฟกลางคืนแล้วเห็นแสงแตกกระจายแบบนี้นะคะ มาทดสอบสายตาเอียงกันค่ะ อันดับแรกถ้าคุณมีสายตาสั้นหรือสายตายาวนะคะ ให้ใส่แว่นหรือคอนแทคเลนส์ด้วย จากนั้นนำแผ่นแบบทดสอบนี้นะคะ วางห่างจากมือคุณประมาณ 4 เซน เปิดไฟจอให้ค่อนข้างสว่างจะได้เห็นชัด เราจะทดสอบทีละตานะคะ อันดับแรกทดสอบตาขวา เอามือปิดตาซ้าย ใช้ตาขวามองไปจุดกึ่งกลางของภาพ ถ้าเส้นทุกเส้นมีความคมความเข้มเท่ากัน แบบนี้คุณไม่มีสายตาเอียง แต่ถ้ามีบางเส้นเข้ม บางเส้นอ่อน แบบนี้คุณมีสายตาเอียงค่ะ จากนั้นค่ะสลับข้างนะ ปิดตาขวาทดสอบตาซ้ายแทน โดยเอาตาซ้ายมองจุดกึ่งกลางภาพ เหมือนกันเลยค่ะ ถ้ามีเส้นไหนที่มันเบลอๆหรือเส้นไหนมันเข้มขึ้นนะ แบบนี้มีสายตาเอียงนะ โดยสายตาเอียงนะคะ มีผลหลายอย่างนะทำให้ความคมเนี่ยมันชัดไม่สุด อีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้กลางคืนเนี่ยเวลาขับรถมีแสงแตกกระจายนะ ดังนั้นถ้าคุณรู้ว่ามีสายตาเอียงแล้วควรจะไปร้านแว่นลองวัดดูว่าถึงเกณฑ์ที่จะต้องใส่แว่นหรือยัง หรือถ้าใครไม่อยากใส่แว่นก็มาทำเลสิกได้นะคะด้วยความห่วงใยจากเลสิคหมอลูกเกดค่ะ